สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วพามานานะคะ มาเรียกขวัญข้าวนะคะ มาเรียกขวัญข้าวก็จะมีนะคะ สิ่งที่เตรียมมานะคะ ก็ก็จะมีอ้อยนะคะ มีอ้อยก็ต้องถักเปียให้ท่านด้วยนะคะ ถักเปียเสร็จ แล้วเราก็แบกมาแล้วก็เตรียมหมากเตรียมพลูนะคะ หมากหนึ่งคำ ยาสูบหนึ่งมวน แล้วก็เตรียมสาคู เตรียมน้ำ น้ำส้มผลไม้นะคะ พวกส้ม พวกกล้วย กล้วยส้ม แล้วก็สาคู พวกมัน พวกเผือกนะคะ เพื่อนๆเนาะ แล้วก็มาเตรียมกันเลยค่ะเนาะ มาเตรียมไหว้ท่านเลยนะคะ เรียกขวัญก็จะมีขมิ้นเอามาเจิมด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเจิมขมิ้นอะไรเราก็มาจุดยาสูบ แล้วก็จุดเทียนก่อนนะคะ มีเทียนหนึ่งเล่มนะคะ หวานของ หวานพวกมัน กล้วย มาถวายนะคะ หมากพลูมาถวาย ขอให้ท่านจงมารับเอา นะคะเนาะ แล้วก็จะมีขมิ้นนะคะ มาเจิมเนาะ ขมิ้นมาเจิมด้วยนะคะ ขอให้ท่านมา ทำน้อยได้มาก ทำมากได้หลาย สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่แก้วก็จะฝากไว้ให้ลูกหลานชนรุ่นหลังนะคะเนาะ ได้ทำตามนะคะ นาข้าวก็จะมีท่านแม่ พ่อธรรมโหรา แม่จันทาเทวี แม่ศรีสุดานะคะ ที่เรามาเรียกกันทุกปีนะคะเนาะ ช่วงออกพรรษานะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเนาะ แม่แก้วก็พามา ชมนาข้าวแล้วก็มา เรียกขวัญข้าวนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็มาดูน้ำด้วยนะคะเนาะ ตรงไหนที่ น้ำลึก ข้าวไม่สูงนะคะ มันก็จะท่วมเหลือแต่ปลายข้าวนะคะ ตรงไหนข้าวสูงได้ ถ้าถ้าเราใส่ปุ๋ยทันเนาะ มันก็จะสูงได้นะคะ ส่วนของแม่แก้วนี่นะคะ ตัดใบนะคะ ตัดใบ ตัดใบก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เขาไม่ตัดใบนะคะ มันก็จะสูงประมาณนู้น อันนี้เป็นนาที่เขาลอกนะคะ ของนาชายเนาะ เขาลอก เขาลอกนา มันเลยลึก มันลึกมันก็เลยข้าว มันก็เลยเห็นแต่ยอดนะคะ ลงไปนั่นก็จะ ของแม่แก้วนี่ประมาณ มันเพียงอกนะ ตรงนี้มันจะเป็นบ่อเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ